ลาวนำเสนอผลงานการศึกษาค้นคว้าวิจัย
สวัสดีครับ เอฟ ซี พลังบวกทุกท่านนะครับ
ซึ่งผลงานที่ได้นำเสนอนี้จะเผยแพร่ผ่านสื่อดิจิทัลต่อไป
เอฟ ซีน้องคำล่าทั่วโลกนะครับนะ
นอกจากนี้ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีและคณะหอสมุดกลางมหาวิทยาลัยศิลปากร
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สองห้าหกหกนะครับ เป็นวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือน
นำการนิทรรศ
สิบสอง นะครับหรือว่าวันลอยกระทงนะครับ
นิพนธ์ของศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลณ
ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะครับนะ
เมือง ด้วย จัดทำเป็นแฟ้มข้อมูลดิจิทัล
ตามประเพณีไทยๆนะครับไทยดั้งเดิมเลยนะครับนะ
ออกเผยแพร่เพื่อประโยชน์ในการสืบค้นด้วย
วันเพ็ญเดือน สิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่งนะครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สมัย เด็กๆนะครับถ้า ได้ฟังเพลงนี้ก็จะฟังบ่อยนะครับนะมันก็คือวันลอยกระทงนะครับ
ทรงเปิดงานร้อยสี่สิบปีไปรษณีย์ไทย และงานแสดงตราไปรษณียากรโลกสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ซึ่ง วันนี้ ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ผม ก็คิดว่านะครับพวกเราเอฟซี พลังบวก ทุกท่านนะครับ คงจะได้มีโอกาสพาครอบครัว
เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารไปรษณีย์กลางเขตบางรัก
พาแฟนนะครับ ไปลอยกระทงนะครับ
โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไป ขอขมาแม่น้ำคงคานะครับตามความเชื่อถือ
พระบาทสมเด็จพระพัชรีวงศ์ บรมพงศาภินพ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุชินวรเดช
ของ ประเทศไทย <coughs> ของไทยนะครับของพวกเรานะครับ
จากนั้นทรงเปิดงาน
ซึ่ง
ร้อยสี่สิบ
ก็
ปีไปรษณีย์ไทย
ขอให้
และงานแสดงตราไปรษณียากรโลก
ลอยเอ่อลอยด้วย
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ความ ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุ
จัดขึ้นเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบร้อยสี่สิบปีกิจการไปรษณีย์ไทย
นะครับเราจะได้ยินบ่อยๆนะครับนะเราจะได้ยินบ่อยๆ
และร้อยสี่สิบปีตราไปรษณียากรดวงแรกของไทย
ว่ามันก็มีอุบัติเหตุเพราะคนมันเยอะนะครับ คนมันเยอะ
รวมทั้งภารกิจการเป็นองค์กรสื่อสารและขนส่งหลักของชาติ
ระวังลูกหลานนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ
ให้คนไทยสังคมไทยมาโดยตลอด
ยังไงก็ขอให้ลอยด้วย
นอกจากนี้บริษัทไปรษณีย์ไทยยัง
<coughs> ความปลอดภัยก็แล้วกันนะครับนะ
ร่วมกับสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์
ตอนเด็กๆก็โอ้ตื่นเต้นนะครับไป ลอยตามแม่น้ำอย่างเงี้ยนะครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
<laughs> เวลาเขาลอย
จัดงานแสดงตราไปรษณียากรโลกสองพันห้าร้อยหกสิบหก
<coughs> อันนี้ก็ เวลาเขาลอยเสร็จก็เป็น เอ่อว่ายน้ำไปไปหานะไปเอากระทงเผื่อจะมีเงิน
เพื่อส่งเสริมการสะสมตราไปรษณียากรในระดับนานาชาติ
<laughs> เออสมัยแต่ก่อนนะครับเด็กๆสมัยบ้านนอกนะครับ
และตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการสะสมตราไปรษณียากร
ไปลอยกระทงเนี่ยก็ไปวิ่งไป
ขณะนี้อาคารตราไปรษณียากรระหว่างประเทศ
เก็บกระทงนะไปหาตังค์นะครับเศษตังค์ที่เขาใส่นะครับ
พระราชทานพระราชานุญาต
เหรียญหรือว่าเป็นแบงค์
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย Letter of Appreciation
เหรียญห้าเหรียญสิบนะสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับแต่สมัยนี้นะครับ
พระราชพิธีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แต่สมัยก่อนมันเป็นต้นกล้วยนะครับกระทงมันจะทำมาต้นกล้วยใบกล้วยเนี่ยครับนะแต่สมัยนี้ก็จะเป็นพวก
ในฐานะที่ทรงเป็นผู้ประธานแก่วงการสะสมตราไปรษณียากรในระดับสากล
ส่วนมากจะเป็นขนมปังนะครับนะเพราะว่าลอยไปก็ปลามันจะกินได้นะมันไม่เป็นมลภาวะนะครับเขาเรียกว่า
ในงานจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเกล้าฟ้า จำลองช่องตราไปรษณียากรของพระองค์
ภาวะโลกร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับนะ
ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ส่วน ข่าวคราวความเคลื่อนไหว
ภาพวาดนักษัตริย์ตราฝีพระหัตถ์
ของน้องคำล่าตั้งแต่น้องไปอัด
ที่นำมาจัดทำเป็นตราไปรษณียากร
ลงเสียงแผ่นเสียงลงมาแล้วเนี่ยก็
และนิทรรศกรรม
ก็ข่าวคราวก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันสมบูรณ์เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วรอแต่ถ่ายเอ็ม
นิทรรศการโพสต์แกลเลอรี่ และแสดงเรื่องดีต่อใจจากที่ไปรษณีย์ ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นที่อาม่าแสดงที่แท้ที่สุดในโลกมูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาท
วีแล้วก็ ปล่อย teaser ออกมานะครับนะ ก็ตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
และเพียงดวงเดียวในโลก
ซึ่งก็ดูเงียบเหงานะครับนะก็
แสดงมังกรเก้างอ พิมพ์กลับหัวของที่แอร์เอเชียกว่า
ไม่มีอะไรให้
สองร้อยล้านบาท
วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็
ซึ่งสแตมป์สองดวงนี้ไม่เคยจัดแสดงที่วัดอลงกรณ์
ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับก็จะเล่นประเด็นเก่าแล้วประเด็นเดิมนะครับประเด็นเดิมๆทำความเสียหายให้วง
นอกจากนี้ยังมีพันธบัตรทองคำเพื่อชาติพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
เอ่อ อะไรอ่ะ
ปัจจุบันปรากฏเพียงสองแห่งในโลก
สิบแปดมงกุฎโอ้ เปิดไปช่องไหนก็เปิด
บ้านทองสแตมพิโสรส
ก็จะเจอแบบนี้แหละครับช่องเก่าๆแล้วพูด
แรกของไทย จัดพิมพ์ใหม่ในรูปแบบภาพสแตมป์โดยสแตมป์
ทุกวันนะครับเขาพูดอยู่ทุกวันนะครับพูดจนเพราะว่าคนเขา
และแป้นพิมพ์ไปรษณียบัตรแห่งประเทศไทยอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบปี
จะเบื่อแล้วล่ะครับนะเพราะคนเขารู้ทันเขาจะเบื่อแล้วนะครับ
อาร์ตทอยไปรษณีย์ไทยครั้งแรกในโลก สร้างสรรค์โดยศิลปินไทย
เพราะว่ามันมันมาไกลแล้วนะครับนะผมว่ามันไม่มีอะไรนะครับมันก็ได้พิสูจน
สู่สะสมที่นิยมในตลาดโลก ไปรษณีย์ไทยจากนักสะสมทั่ว์โลก
มาตลอดว่า
รวมทั้งร้านจำหน่ายชั้นนำจากไปรษณีย์ต่างประเทศ
ก็น้องไม่ได้เป็นอย่างอย่างที่ว่านะครับแต่ก็
เหรียญกษาปณ์และเหรียญที่ระลึกจากไปรษณียรัฐ
ก็อย่างว่าแหละครับนะ
ผู้ที่สนใจสามารถติดตามได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามธันวาคมนี้
คือเขาพูดแล้วมันมีคนดูไงครับนะเขาพูดแล้วมันมีคนติดตามเขาก็ต้องพูดนะครับนะถ้าพูดแล้วไม่มีไม่มีคนติดตามเขาก็ไม่พูดแล้วก็ไปพูดเรื่องอื่นนะครับก็เรียกว่าคอนเทนต์ใช่ไหมครับคอนเทนต์
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
อันนี้ก็
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ก็ คิดนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับการจะเสพข่าวการจะดูอะไรบนโซเชียลนะครับนะ
ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และทรงออกหน่วยแพทย์อาสา
ดูเพื่อวิเคราะห์
จุฬาภรณ์ที่จังหวัดสุรินทร์
นะครับอย่าเพื่อดูเพื่อ
เมื่อเวลาแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที
เชื่อเพื่ออะไร หลายๆอย่างนะครับนะ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
เราก็ดูไปเราก็เออวิเคราะห์ไปและ มองหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ไม่ไม่มีอะไรพิเศษนะผมว่าสำหรับพรุ่งนี้นะครับ
เสด็จไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์
ได้ข่าวว่าพลังบวกของเราจะมีการแจกทองนะครับสองเส้นนะครับเสื้อ
ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
น้องคำล่าอีกหลายสิบตัวเหรอครับนะไม่รู้ว่าจะเป็นช่อง
และทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคอีสานเป็นครั้งที่สาม
พี่คำผานหรือเปล่านะครับนะ
บูรณาการรองรับนโยบายหลักสุขภาพพลเมืองปลอดเชื้อ
พรุ่งนี้ก็ลุ้นนะครับใคร มีรายชื่อก็ต้องได้ลุ้นลุ้นทองพรุ่งนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ
ร่วมกับโครงการสอ โรคปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน
ก็เป็นกิจกรรมของพวกเรานะครับนะ
ซึ่งเชื่อมโยงด้วยการดูแลสุขภาพคนสัตว์และสิ่งแวดล้อม
พลังบวกเอฟซี พลังบวกนะครับ ก็ไปลุ้น
ให้อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย
ติดตามกันนะครับพรุ่งนี้มีการแจก
ห่างไกลจากโรคติดต่อและโรคระบาดใหม่
แจกทองแจกเสื้อนะครับนะ
และเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ทุกชีวิต
ก็ขอขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบ
โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแก่สัตว์จรจัด
สิ่งดีๆให้กับเอฟซีนะครับนะก็ เป็นกิจกรรมกิจกรรมร่วมกันนะครับนะพรุ่งนี้ยี่สิบ
เนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงอันตรายถึงแก่ชีวิต
ยี่สิบแปดนะครับพรุ่งนี้ยี่สิบแปดก็ น่าจะเป็นสักบ่ายสามนะตามที่ได้ข่าวมานะครับผิดพลาดขออภัยนะ
ในวันนี้ทีมงานจากสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์
ก็ผมก็จะได้ติดตามเหมือนกันนะพรุ่งนี้นะครับลุ้น
พาจัดทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชน และสัตว์จรจัดที่ชาวบ้านเป็นความดูแล
ไม่รู้จะจะได้ลุ้นกับเขาหรือเปล่าแต่ก็หวังลึกๆอยู่
ซึ่งปัจจุบันมีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนถึงการทำหมัน
นะครับหวังลึกๆอยู่ ส่วน
การทารุณกรรมสัตว์
ข่าวข่าวอื่นๆก็
แต่ในข้อเท็จจริงทางการสัตวแพทย์พบว่า
ไม่มีนะครับเพราะว่าทุกอย่างมัน
การทำหมันนั้นเป็นการช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดี
มัน มันไปจิตใจทุกดวงใจมันไปที่เพลงนะครับรอเพลงอย่างเดียวนะครับ
ป้องกันเชื้อโรคการ สูญพันธุ์เช่นมะเร็งอัณฑะและมะเร็งรังไข่
ผม คิดว่า เอฟซี พลังบวกทุกท่านก็ก็คงจะ
และช่วยป้องกันการเป็นสัตว์
คิดเหมือนกันก็คือ
ลดเรื่องของการเจริญดุร้าย ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งในการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าผ่านทางน้ำลาย
รอเพลงปล่อยอย่างเดียวนะครับนะก็ ทุกอย่างมาเลยนิ่งนิ่งไปหมดเลยนะครับไม่มีอะไรกับเพื่อมเลยนะนิ่ง
ที่เกิดจากการร่วมกันของตัวและเลีย นอกจากนี้การทำหมันตั้งแต่อายุสี่เดือนหรือเริ่มเป็นสัดครั้งแรก
เราก็รอเพลงอย่างเดียวรอ รอ
จะช่วยลดการเกิดเนื้องอกที่เต้านมได้ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ดู เอ็มวีรอ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรอน้องถ่าย
ซึ่งทางหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์
เอ็มวี อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับนะ
จะเป็นวิสัญญีสัตวแพทย์ โดยมีการวินิจฉัยด้วยวิธีชำแหละศพ
สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับนะเพราะว่า
ตามความละเอียดแต่ละตัวก่อนทำหมัน
เดี๋ยวก็จะออกไปลอยกระทงนะครับขอให้
ในฐานะสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการ วางยาสลบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่เริ่มการผ่าตัด
FC ทุกท่านนะครับนะ ลอยกระทงด้วย
จนถึงเสร็จสิ้นการผ่าตัด
นะครับ ชื่นมื่นว่าอย่างนั้นนะครับชื่นมื่นนะครับ
สำหรับการออกหน่วยแพทย์พระราชทานเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในชนบทที่เจ็บปวดมีรายได้น้อย
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ
และประสบปัญหาการเดินทางยากลำบาก
ขอแล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ที่
ให้เข้าถึงการตรวจวินิจฉัยโรคเบื้องต้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
เสียสละเวลานะครับมาดูมากด Subscribe นะครับ
เพื่อทรงห่วงใยปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชนที่เจ็บป่วยยากไร้
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ช่องพ่ออองลีชี้ทางรวยนะครับ
และห่างไกลจากวิทยาการทางการแพทย์
ช่องเล็กๆอีกช่องหนึ่งนะครับนะช่องพลังบวก
จึงทรงมุ่งมั่นส่งเสริมให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีมาตรฐาน
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
กระจายไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ